ยามค่ำๆวิวหน้าทางพี่น้องเลยเป็นทางลูกรังดินแดงเนาะโอ้สะออนดอกคูณทุกคนเลยปลูกดอกคูณอ้อมบ้านพี่น้องงามอีเด้เหลืองอร่ามอยู่พี่น้องเลยก็คือเทศกาลเนาะพี่น้องเนาะดอกคูณบ้านสวยงามอยู่ทุกคนเลยนี่แต่งามๆพี่น้องวิวยามแลงทุกคนเลยวันนอกก็แบบนี้แหละทุกคนเลยบ่มีรถมีร่างวิ่งผ่านดอกคือมีแต่รถจักรหรือว่ามอเตอร์ไซค์นี่แหละพี่น้องเลยโอ้ยพี่น้องเอ้ยเตือนสะอ่อนเด้อสดชื่นงามๆดอกคูณนี่แต่งามๆทุกคนเลยซอง่ายง่ายพี่น้องเลยโอ้พี่น้องเดินไปข้างหน้าก็มีอีกพี่น้องอีกต้นทุกหมู่บ้านเด้อเนาะคือเป็นบ้านเกิดจากของนี่แหละพี่น้องเลยมันเป็นเขตนอกเนาะไกลตัวเมืองไงพี่น้องเลยไกลตัวเมืองประมาณสามสี่สิบโลเนาะพี่น้องเนาะถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะช่วงอากาศยามแลงพี่น้องเลยดอกคูณบ้านเดืองอลามพี่น้องเลยก็วิวยามแลงทุกคนเลยงามพี่น้องดอกคูณงามโอเคขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่มาให้กำลังใจขอบคุณที่รับชมบอกขามโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อพอได้มีในไหลเข้ามาเนาะขอบคุณทุกการรับชมเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งดอกคูณพี่น้องยามค่ำโอ้ลกคักเลย